วันนี้ก็มาไหว้บรมสารีริกธาตุนะครับ ที่โลหะปราสาทนะครับนี่ครับ ทุกคนมาได้นะครับเนี่ย อยู่ข้างบนสุดเลยครับเนี่ย เป็นไงบ้าง นี่ครับบริเวณโดยรอบครับ นี่ครับ บริเวณโดยรอบ สวยมากเลยครับเนี่ยวิว สวยมากครับเนี่ยมาได้เลยครับทุกคน
ร้อนมากเลยอ่ะ
ตรงถนนราชดำเนินครับ
กลัวเหรอ
เนี่ยมาเด็กๆก็มาด้วยครับเด็กๆ
เอาหินไป
มาเด็กๆมาขอถ่ายหน่อยเดียว
แล้วก็
<laughs> ตรงข้างว่าจะเป็นวัดภูเขาทองครับผม เห็นไหมครับทุกคน มาสักการะบูชาได้ครับมากราบ
ไปเลย
นี่ครับ ถ้ามองอย่างนี้สวยงามมากครับ อ่ะไปเรา
ดีๆนะ
นั่งข้างล่างใช่ไหมอ่ะตอนนี้เราก็ลงไปข้างล่างแล้วนะครับ โบสถ์ข้างตรงข้ามมันจะเป็นโบสถ์เนาะ ลงมาแล้วช่วงนี้อากาศร้อนมากครับ ระวัง โอเค ลงมาแล้วครับ เข้าไปข้างในกัน นี่ครับเป็นโลหะปราสาท
โมหะแปลว่าหลงก็คือไม่รู้
ลงไปข้างล่างเนาะ
ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็โมหะ
เดี๋ยวลงไปข้างล่างแล้วทีนี้
โลภะก็คือความโลภอยากได้นู่นอยากได้
จะมีบันไดขึ้นบันไดไม้สักเลยนะ
โทสะคือความโกรธ
นี่ครับทุกคน
ความโมโห
อยากให้ทุกคนมานะที่นี่ บางคนอาจจะไม่รู้จักว่า มาไม่ได้แต่ปกติจะมาได้นะครับเขาเปิด เนี่ยจะมีป้ายระยะคนบอก นี่ครับ นี่ประวัติ พระอริยบุคคล สามารถที่จะมาอ่านก็ได้ครับ และมีสถานที่นั่งสมาธิเดินจงกรมได้ครับที่นี่ เดี๋ยวลงไปข้างล่างต่อนะ ลงไปข้างล่างต่อสวยงามมากครับ สวยงามมากเลยครับเนี่ย บันไดก็จะเป็น คล้ายๆเป็นวงกลมครับ นี่ครับ โอ้ค่อยๆเดินนะครับทุกคน นี่มาแล้วที่อันนี้ตอนนี้เป็นที่นั่งสมาธินะ จะบอกการนั่งสมาธิด้วยเนี่ย บอกการนั่งสมาธิ เป็นพุทธรูปที่เก่าแก่ครับเนี่ย นี่ครับมุมนี้ครับนี่ครับมุมเนี้ย เห็นไหมครับ โอเคนะครับทุกคนอยากให้ทุกคนมานะครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ